ที่นี่นนทบุรีเองจ้า โรงแรมกาลนานริเวอร์ไซด์รีสอร์ทที่พักชิลๆบรรยากาศดีที่สำคัญคือติดกรุงเทพนะพร้อมกับกิจกรรมให้ทำเพียบอย่างตอนที่เราไปก็คือเก็บผักออร์แกนิกในสวน
มา
แล้วก็เอาของที่ได้มาทำเป็นอาหาร ซึ่งเชฟเขาจะรังสรรค์เมนูให้แบบสดๆเลยของเราเป็นยำโบราณ
ของ
เพราะว่าเราเก็บได้มะม่วงกับชมพู่ทำเองกินเองอร่อยฟิน บรรยากาศที่พักรอบๆ คือชิลมากและในส่วนของห้องพักก็จะเป็นแบบ feel ไทยๆเลยค่ะน่ารัก ในห้องครบทุกความสะดวกสบายค่ะ มีโซนให้แบบว่านั่งทำงานได้ด้วยนะ ที่สำคัญคือวิวสวยมาก อย่างห้องเราก็คือได้วิวริมน้ำคือเลิศสุด สายชอบนวดอยากผ่อนคลายก็จะบอกว่ามีสปาด้วยค่ะ นวดโดย therapist มืออาชีพสามารถบอกได้เลยนะ ต้องการความหนักเบาแค่ไหน ในส่วนของราคาไม่แรงมากนะคุ้มค่าอยู่ มาต่อกันที่ร้านอาหารกันบ้างค่ะ ที่นี่ชื่อห้องอาหารฟ้าประภา วิวดีอาหารจะเป็นสไตล์ไทยนะบอกเลยว่าอร่อย ใครกำลังมองหาโรงแรมใกล้กรุงเทพแนะนำเลยค่ะ กาลนานริเวอร์ไซด์รีสอร์ทไม่ต้องลางานก็ชิลได้